จริงเหรอ
เออ
เออถือว่าฟังกับกูแล้วกัน
เออไม่เป็นไรหรอก
เกมน่าจะได้ยินนะกู
先の戦いから。
โอเค เราจะสุ่ม นี่มันคือตัวใหม่
อันนี้คือ Cookie Run ถูกไหม
ใช่
นี่
คือตัวใหม่ มีน้องหรอ6,500ก็ประมาณ70รอบตัวนี้หนึ่งรอบ อะไร เห็นในตาเลย
เนาะ
ดี มากเลย 20แล้วนะ ยัง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
<laughs>
ผู้ชาย
คือ มันมีอันนี้ปะการันตีปะ
มี ไม่เชื่อ การันตี200ละ
200อะไร200ครั้งเหรอ
เออ250
ป้าด
ครั้งที่สี่ เฮ้ยไหนอะตาหวานกูว่า เออ ไม่มีตาหวาน
โอ้
ครั้งที่ห้า ตาหวาน เอายังไง ตัว เป็นตัว ออกปะ มันจะออกมากูปะ เห็นไหม
ออก
ยัง
ออกยัง <laughs> กูลุ้นเหลือเกิน
นี่เลย ออก
ฮะ
เออ
樹木のささやきが聞こえますか。
เคยได้ยินเสียงต้นไม้กระพริบไหมมาสั่ง
อะไรเฮ้ยกูคิดว่าเป็นผู้หญิงมาตลอดไม่ใช่ผู้ชายหรอ
เอ้าจริงเหรอ
ไปลองเขา
กูอึ้งเลยนะ
เหรอ
私の目が届かぬ場所などありません。
เออคิดว่าเป็นผู้ชาย ตลอด ผู้ชาย
มาเวอร์
ผู้ชายเหรอ
เออมึง สรุปน้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
วะ น้องเป็นผู้ชาย ไม่ผู้ชาย เอ้ยสุ่มสองรอบ หวานไหม ตัง ตัวสุดท้าย กูไม่เห็นตาเลยเมื่อกี้ จบละเราหมดละ มาส่งในนี้อีก หก เพื่ออะไร
เหมือนกูสะท้อนปะ
ให้มันหมดเลย ไม่หมด สะท้อน
ปิดอะไรได้บ้างวะ
ไม่รู้อะอันนี้ได้อีก8 9 9ครั้ง ไปเลยครั้งแรก ฮะ อืม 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 อืม
โอเค
ฉันก็รับง่ายนะ เฮ้ย ไหนตาหวานกูล่ะ เฮ้ยตาหวานเราไปไหนอะ ตาเลิกหวาน เจ้า
น้องตะหวานคือใคร
คือ แม่แม่มด ที่สุ่มมาข้างหน้าแล้วน่ะ เนี่ยแม่มดตรงเนี้ยถ้าตาหวานจะได้แบบ ตัวดี เนาะไม่ได้
อืม อ๋อ
เฮ้ยก็ผิด รอบสุดท้าย